สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับเพราะผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลา 01:00 ตรงคืนนี้ครับฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ซุปเปอร์คัพนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง PSV ไฮโอเฟนไปได้เลยครับวันนี้นะครับทีมของปีเตอร์บอสครับจะเจอทีมอย่างเฟเยนูร์ดครับทีมแชมป์ลีกของเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสำหรับทีมอย่าง PSV ไอโอเฟนครับผลงานที่ยอดเยี่ยมพวกเขานะครับ20 นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป 17 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้คู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีมากๆครับวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างลุกเดยองนะครับบากาโยโก้นะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางซานการเร่คุมเกมแดนกลางครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักละครับวันนี้นะครับเจอทีมอย่างเฟเยนูร์ดซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ10 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป 7 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับที่จะลงเล่นของเฟเยนูร์ดครับจะนำทัพโดยซานติเอโก คิมิเนสครับมีคาวินสเตงนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางอาลีเลชายาฮานบักครับก็จะเป็นผู้เล่นแกนหลักในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่นี้นะครับวัดฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วครับก็เป็นบอลที่สูสีเป็นอย่างมากดีไม่ดีนะครับอาจจะต้องดวลยาวจนถึงต่อเวลาพิเศษหรือไม่ก็ดวลจุดโทษเลยครับแต่อย่างไรก็ตามใน 90 นาทีวันนี้ผมเชื่อว่าทีมอย่าง PSV ไอโอเฟนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและมีโอกาสลุ้นน่าชนะได้คู่นี้เชียร์ PSV ไอโอเฟนไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีกครับเป็นเกมนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงคืนนี้ให้เชียร์ทีมจ่าฝูงอย่าง FK คราสโนดาไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างนิดนี่นะครับทีมอันดับที่ 13 ของตารางสำหรับทีมอย่างคราสโนดานะครับผลงาน 8 นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับในเกมลีกถือว่าดีเลยทีเดียวครับก็ชนะคู่แข่งไป 4 ครับเสมอไป 4 ครับเป็นทีมที่แพ้ยากมากและสถิติในการลงเล่นในบ้านตัวเองในเกมลีกครับก็ยอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครมา 8 เกมติดต่อกันเรียกได้ฟอร์มการเล่นในเวลานี้นะครับรวมไปถึงฟอร์มในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างนิดนี่นะครับซึ่งออกสตาร์ทมา 2 เกมในลีกของรัสเซียนะครับปรากฏว่าไม่ชนะใครมา 2 เกมติดต่อกันครับแล้วก็เกมเยือนนะครับถือว่ามีปัญหาเป็นอย่างมากในการลงเล่นเกมลีกครับไม่ชนะเกมเยือนมา 8 เกมติดต่อกันแล้วนะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันนะครับมีปัญหาตรงที่เกมออกไปเยือนดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่าง FK คลาสโนดาไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมนี้ด้วยผลงานโดยรวมกำลังดีน่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่ 2 เอานะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับเปิดฉากแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับวันนี้ 02:00 ตรงครับเกมนัดเปิดสนามก็จะเป็นเกมระหว่างทีมอย่างเชฟเวนครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยครับเพิ่งร่วงตกชั้นลงมาจากพรีเมียร์ลีกครับแต่นักเตะแกนหลักๆก็ยังอยู่กันครบหลายคนนะครับไม่จะเป็นนักเตะอย่างอดัมอาร์มสตรองนะครับมีซามูเอลอีโดซี่นะครับนาธานเทลล่าเจมส์วอร์ดพราวนะครับแล้วก็ทางตีโน่ลีฟลาเมนโตครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักนะครับ วันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเชฟเวนนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ7เกมหลังสุดในการลงเล่นนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมด้วยกันนะครับอุ่นเครื่องไม่ดีนะครับวันนี้ตัวหลักๆครับของเชฟเวนจะนำทัพโดยแอชลีย์เฟลเชอร์นะครับมีฮวนเดลกาโดครับแล้วก็จอร์จวินดาร์จะเป็น3ประสานในเกมรุกเลยครับซึ่งดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเชฟเวนผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันตัวหลักๆที่ร่วงมาจากพรีเมียร์ลีกยังอยู่ครบก็เชื่อว่าเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันบุกไปเยือนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้เกมนี้เชียร์เซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกครับในวันนี้ให้เชียร์ทีมอย่างเฟเยนูร์ดครับตี 1ตรงครับเที่ยงคืนตรงเชียร์คาสโนดาแล้วก็ตี 2ครับเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซด์ก้อยไว้ด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ